นี่ครับสวัสดีแฟนเพจบริเจเก้าครับและแฟนทางช่อง YouTube ติดตระกูลมวยครับ ผู้นำรายการครับกำลังจะจบลงครับ ต่างฝ่ายต่างมั่นใจในผลงานครับระหว่างทางด้าน ทางด้านเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามกับทางด้าน ออโต้เมืองผาภูมิครับดูครับ ส่วนท้ายที่สุดแล้วใครจะเป็นฝ่ายรับการชูมือต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ สิบวิสุดท้ายครับ ดูครับครึ่งลูกหลังไม่ต้องดูครับเพราะว่าทั้งคู่นี่ยืนฝั่งของเวทีครับ หมดยกสุดท้ายจะรอการชูมืออย่างเป็นทางการอีกครั้งครับนี่ต่างฝ่ายต่างมั่นใจครับ รอดูครับอึดใจเดียวครับอึดใจเดียวครับกรรมการธงชัยทองเสวกครับ รวบรวมใบคะแนนครับ โอกาสที่จะเสมอเป็นไปได้สูงครับตามความคิดส่วนตัวของผมครับ เป็นอย่างน้ำเงินครับโอ้โห ออโต้เมืองผาภูมิก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปแบบสุดมันครับ เดินไป ดูบรรยากาศหลังเกมครับ โอ้โหพลิกไปพลิกมาครับโดยเฉพาะยกสี่นี่ ทางด้าน ออโต้นี่โดนอะไรไปไม่ทราบครับ เป็น โยน
โอ้มันหนานับก็หอมทองแล้ว เมื่อหอมทองกับชนะ
แนวตั้งนะเป็น
เมื่อหอมทองกับสายกับชนะ มึงหาว่าได้หยังสับนี้นะเขาได้ ยังไม่ถือหรอกแล้วเนี่ย
ถึงว่าถึงว่ายุคกรรมการลูกพินิจของต้องกีฬาคนหนัก
เมื่อหอมทองกับชนะ
เพชรนิรันดร์เป็นไงครับจังหวะจังหวะนั้นนี่คิดว่ากรรมการน่านับไหม
หน้านับครับเพราะเพราะเขา ออกอาการนะครับ ผมไม่ได้แทงกระจับด้วยครับ
อืม จังหวะที่ก็
มันโดนตรงนี้ครับ
โดนช่วงสะดือพอดีเลย
ครับ
เราก็มั่นใจนะว่าเหนือเหนือขอบเกงแน่
มั่นใจครับ
อยู่กับดุลพินิจกรรมการด้วยครับลูกอย่างนี้ลูกติดมัน
อืม
นับก็ได้ไม่เตือนก็ได้ ถ้าไม่ถ้าไม่นับ ก็ให้เขาชนะไปเลยลูกนี้มันมัน พูดยาก
ก็เหมือนเหมือนลุงเมื่อกี้ก็กำลังจะบอกว่าไม่นับก็เหมือนนับไงคือว่า
ใช่ใช่ครับใช่
ใช่ครับใช่ครับ แล้วมันก็ยกสี่ด้วยครับ
ยกสี่เราได้ด้วยแล้วยกห้าเราก็ได้ไม่แพ้ลูกไหน
ยกห้าออกมาแล้วก็สาดแข้งสาดแข้งเด้งเยอะแล้วก็มองว่าน่าน่าน่าจะเป็นเราที่ได้รับการชูมือใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับใช่
โอ้โห
ถ้าต่อยอย่างนี้ไม่มีสิทธิชนะหรอกกับค่ายใหญ่ๆอย่างนี้
ต่อยกับค่ายใหญ่ผมคงไม่ชนะแล้วครับ
เอาเซียนคุมมันไม่ไหวหรอก เด็กสองคนบนเวทีเขาอยากชนะ แต่เซียนคุมไม่ไม่ไหวแล้วครับอย่างนี้
เราเองก็เกิด
ผมทำเต็มที่แล้วครับ
เสียดายนะอาชีพเยอะแยะ
เสียดายครับสิบเจ็ดหมื่น คิดว่าตอนออกมาเต้นได้เงินไปให้ลูกแล้วครับ
อืม เราเองภาคนี้ก็ก็ถือว่าสู้เพื่อลูกเลย
แต่ก็ไม่ได้ เพื่อลูกครับ
เสียดาย
ทำทุกอย่างก็เพื่อลูกครับ ลูกกี่ขวบแล้วครับ เพิ่งได้สองเดือนครับ
เพิ่ง ก็มั่นใจเหมือนกันนะว่าจะเป็นฝ่ายรับการชูมือตัวนี้
ครับเพราะยกสี่เขาออกอาการชัดเจนเลยครับมวยลูกนั้นครับผมไม่ได้แทงกระจับเลยครับ
อืม อืม
ถ้าผมแทงกระจับก็ว่าอีกอย่างหนึ่งครับ
นี่เราจังหวะก้าวแล้วแทงพอดีใช่ไหม
ครับ
วันนี้คนให้กำลังใจเราเยอะมากเลยเพชรนิรันดร์
ครับ
มีตรงไหนต้องปรับปรุงแก้ไขไหมครับ
ก็ มีเยอะอยู่ครับ
อืม
ก็จะกลับไปตั้งใจซ้อมครับแล้วก็กลับมาสู้ใหม่
แฟนๆคอมเมนต์ให้ให้กำลังใจเราเยอะเลยฝากถึง เอฟ ซี หน่อยครับ
ขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งให้ผมครับ ผมขอโทษพ่อรันครับผมทำดีที่สุดแล้วครับพ่อครับ แล้วก็ขอโทษ ทีมงานพี่หนุ่มเดินสายพี่หนุ่มบางกะดีทุกๆคนครับขอโทษลูกขอโทษเมียแล้วก็ทุกๆคนที่ให้กำลังใจครับ วันนี้ก็ แพ้ครับ จะกลับไปปรับปรุงใหม่ครับ
พูดดีมากเลยเป็นกำลังใจให้นิรันดร์ครับผมครับ
ครับ
เดี๋ยวไปดูผู้ชนะบ้างครับ ดูผู้ชนะบ้างครับทางด้าน เนี่ย เดี๋ยวดูผู้ชนะครับ
ต่อยมาดีๆเป็นเสียฟอร์ม
ผู้ชนะตัวครับนะเริ่มถึงนะ
เชิญนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายรูปเดียว
เชิญ
เอาไปเลยครับ
เราตั้งเลย
เดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปรวมเดียว
เฮ้ยเฮียไม่ใช่เรา
เอาพี่กิ่งทองขึ้นเลยครับ
เนี่ยบรรยากาศของน้องนาคศิลป์ก็
อ้าวอ้าวทีมงานเข้าไปเลยครับ อ้าวครับมองกล้องนะครับมองกล้อง
เนี่ยทีมงานของน้องนาคศิลป์นะครับ ของทีมงานกีตอง
สอง อ้าวหนึ่งสอง ยอดสุดยอด
เอาน้ากิ่งทองก่อน
นายอินทองสวัสดีครับ
ครับผม
โอ้โห เกมวันนี้นี่ลุ้นยันวินาทีสุดท้ายเลยครับ
เป็นไงบ้างครับผลงานของน้องไฟนี้ในมุมมองของน้ากิ่งทอง
ก็ถือถือว่าโชคดีครับ
อืม
ถือว่าโชคดีแต่ว่าเวลาโดนแล้วโดนแทงกระจับหน่อยก็ ไม่ดี
อืม
ตอนตอนที่น้องออกการไม่ดีตอนนั้นนายอินทองรู้สึกไงครับ
อืม
เครียดดิชี้หน้าวิ่งไปชี้หน้ามัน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 ต้องนับอยู่แล้ว ถ้าเกิดว่านอนไปเพราะมันเวลามันคาบเกี่ยวมันไม่ใช่แทงกระจับปุ๊บปุ๊บมันแทงหัวพัน
อืม อืม
เพราะนั้นมันนับอยู่แล้ว
ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของน้องเลยวันนี้
แล้ว เราเดียวมันยังหันมองแล้วมันยังสู้ต่อก็ยังจบ ถ้านอนก็ต้องนับ
จังหวะนั้นนี่โดนกระจับไหมน้อง
โดนครับ
อืมเห็นพูด
โดนฮกครับ แล้วมันจุก จุกจี๊ดเลยครับแล้วจังหวะมองไปลุงกิ่งลุงลุงกิ่งชี้หน้ามา
อืม นะ นายทองชี้หน้าก็เลยทำให้มี
ก็เลย ครับผมก็ทำให้ดี
นิ้ววิเศษทำให้มีแรงสู้ต่อ
ครับผม เออลูกพี่เขานานๆที่จะมาดูผมชกทีครับ
อืม
แล้วไฟนี้เป็นเจ้าของเป็นของขวัญวันเกิดให้ตัวเองด้วยครับ
อืม
วันนี้วันเกิดก็เลยตั้งใจชกมันหน่อย
ครบรอบกี่ปีครับ
ยี่สิบสองครับ
ยี่สิบสองปีนายทองย้อนมานิดนึงครับ น้องเป็นไงบ้างครับฟอร์มการชกวันนี้ต้องปรับปรุงแก้ไขตรงไหนบ้างครับ
ก็ต้องเข่าไม่เข่าไม่มีเตะดีแต่ต่อยดีแต่ในยังไม่มีต้องเสริมความแข็งแรงความ
อืม
อืม
แข็งแรง
วันนี้อาวุธที่ชนะคู่ชกได้นายทองมองว่าจุดไหนครับ
ก็เตะซ้ายก็เข่า
ลูกเตะซ้าย
ครับ
ตรงคู่ชกนี่ที่โครงไหม้ไปหมดเลยนะ
เตะเตะแรงเตะแรง
อาวุธนี้ไหมที่ที่ทำให้เราได้รับชัยชนะวันนี้
ก็เตะซ้ายครับเตะซ้ายเข้า
ก็เป็นเกมเป็นแผนที่วางมาจากค่ายเลย
ครับผม
สิ่งที่ปรับปรุงแก้ไขก็คือ
ว่าผมแก้เรื่องในในไม่มี
อืม ในข่าววงในยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่
ยังไม่ค่อยมีครับผม
วันนี้ถือว่าเป็นที่น่าพอใจ
ครับผมครับ
ครับผมมาน้องเป็นไง
ครับ
ผู้ชกเราบอกว่าไม่โดนกระจับตอนนั้นเรามีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
โอ้โดนครับ ผมเป็นคนพี่เขาเป็นคนแทงผมเป็นคนโดนนะผมรู้สึกกว่า
อืมคิดว่าถ้าเกิดจังหวะนั้นไม่เกิดขึ้นนี่เกมมันจะง่ายกว่านี้ไหม
ง่ายกว่านี้ครับ
มัน
โอ้สบายเลยครับ
มันน่าจะคุมเกมได้หมดนะแต่ไปพอมีอาการจังหวะนั้น
ใช่ครับ
ถ้าเกิดพูดกันตามตรงก็น้องๆนับอะนะว่ากันงั้น
ใช่ครับ
ไม่นับก็เหมือนนับมาว่ากันแบบนี้
ใช่ครับ แต่จังหวะมองลุงกิ่งไปลุงกิ่งชี้ก็ต้องฮึดสู้
อืม
สู้เต็มไปเต็มที่ครับ
สู้เพื่อค่ายสู้เพื่อทีมงานเลย
ใช่ครับ
มีอาชีพไหมครับวันนี้
ไม่มีครับ
อืมไม่มีอาชีพ
ครับผม
กี่กี่ครั้งแล้วเราชนะมา
ชนะมานี่เป็นไฟต์ที่สามครับ สามไฟต์ติดครับ
โอ้สภาพร่างกายถือว่าโอเคเลยนะ
ครับผม
วันนี้ตรงไหนบ้างที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขนะอีกทองว่าเข่าน้อยไปหน่อย
ก็เข่าครับ วงในครับ
ฝาก
ก็จะซ้อมวงในให้ดีกว่านี้ครับ
อยากฝากอะไรถึง เอฟ ซี บ้างครับ
อ่าขอบคุณชาวสระบุรีแล้วก็กาญจนบุรีแล้วก็แฟนเอ้ยแฟนมวยทุกคนครับ ที่เป็นกำลังใจให้ครับไฟต์หน้าผมจะทำให้ดียิ่งกว่านี้ครับ
ก็ยินดีกับชัยชนะนักกีฬาครับนิดนึงครับฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์ครับ
ก็ก็อยากให้แฟนมวยได้ติดตามเชียร์ออโต้และทีมและค่ายมวยน้องทักษิณครับ จะทำให้ดีที่สุดทุกครั้งครับ
ครับวันนี้ก็ยินดีกับชัยชนะด้วยครับผมครับนะครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
นี่ครับนายทองครับเป็นทัศนียบุคคลของวงการมวยนะครับ เดี๋ยวออกประมาณนี้ครับขอบคุณทุกท่านเลยครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับ
ครับผม พี่กินทองอยู่ที่เดิมเนาะ ไปจะแม่ทำ
เดี๋ยว ผมจะอ่านคอมเมนต์นิดนึงครับ มารยาทถ้าจุกจริงๆแรงเดินก็ จังหวะนั้นมันคาบลูกคาบดอกครับคาบลูกคาบดอกก็ว่ากันไปครับเป็นจังหวะของเกมการชกบนเวทีครับกรรมการทันไม่ทันดุลพินิจของกรรมการผมเองก็ มีสิทธิ์ไม่ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะ กล้องโดนน้ำมันมวย ไม่ได้มีสิทธิ์ที่จะ ออกคอมเมนต์อะไรได้ทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวผมจะสรุปผลคู่มวยที่ผ่านมาครับคู่แรกกับเพชรมนตรีเพชรสุพรรณครับแพ้คะแนนสายฟ้ากอสามัคคีครับคู่ที่สองเก่งสยามสิทธิ์บอลสกล ฟันศอกชนะน็อกเพชรเลไลเพชรเจริญวิทย์ยกที่สามครับ คู่รองของรายการครับเด่นบูไทย เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ด เอ็ม ซี เจ็ดเจ็ดครับพลิกชนะธนพลศิษย์นายกพันศักดิ์ไปแบบสนุกสุดมันครับและคู่เอกนำรายการที่จบลงไปเมื่อสักครู่นี้ครับเพชรนิรันดร์ดาบรันสารคามครับแพ้ให้คะแนนให้กับออโต้เมืองผาภูมิครับนี่เป็นผลสี่คู่แรกที่ทำการแข่งขันไปแล้ว ช่วงหลังครับคู่ที่ห้าแสงเมืองน้อยสจเปรี้ยวไทยกับศิลาชัยอประเสริฐคู่ที่หกเพชรโชคเจริญอึ่งอุบลกับวันเด็ดออโต้มวยไทยหรือวันเด็ดลูกสวนครับ คู่รองของรายการช่วงที่สองยอดพยัคฆ์พยัคฆ์คำพันธ์มาแล้วครับเจอกับถั่วเขียวนอนนาคสินครับแฟนๆของถั่วเขียวจำกันได้หรือเปล่าครับรอติดตามครับคู่ที่เจ็ดในช่วงที่สอง คู่ที่สามในช่วงที่สองครับคู่เอกของรายการก้องห้วยเม็กดาบรันสารคามพบบูโน่บังมัดบังมัดคลองตันครับผม บังมัดคลองตัน ส่งเข้าประกวดอีกหนึ่งรายครับไม่ได้ดูครับแดงชนะหน้าดูหน้าตู้ทำไมไม่เดินต่อ บอกว่ากันไปแล้วครับมีโอกาสเจอกันใหม่แน่ครับผมเชื่อว่าแฟนๆหลายคนที่ดูอยู่นี่คาใจแน่นอนครับรวมถึงตัวนักมวยจัดพวกนี้ผม ขออนุญาตไม่อ่านคอมเมนต์ที่ไม่สุภาพนะครับ ก็ไม่เอาครับไม่ไม่ไม่คอมเมนต์หยาบครับผม เทพจันทร์ครับเอาเงินครับสงสารแดงครับก็นี่ครับสู้เต็มที่แล้วมีโอกาสเจอกันใหม่ครับคอมเมนต์ใครไม่ได้อ่านต้องขออภัยด้วยไม่ขออภัยด้วยจริงๆครับผม ขออภัยจริงๆครับผมไปครับผิดพลาดประการใดครับคำพูดวาจาใดไม่เข้าหูใครบางอย่างไม่มาต้องขออภัยด้วยจริงๆครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ให้มาจ้ะ